และเรี้ยงเขาเจะมาอับน้ำูีเด้เนาะห้ากินหา้าอยู่อยู่อาแคบน้ำพุ่งนี่มันซะมือนี้ปรรยากาศเนาะเด้อจัวลิ้นนำเลยพี่น้องลยอยู่กองวัดนาองมีจัวลิ้นนำ <laughs> สบายดีพี่น้องปอ่งปล่ยที่ติดตามอยู่ช่องเนาะ บรรยูจะพาทุกคนไปขี่รถทิพย์ไอขี่รถทิพย์เรา,าไปลิ้นอยู่กองวัดเนาะไปเบิ้งบรงรยากาศอยู่กองวัดอ่าเป็นแนวใดเดี๋ยวติดตามมรรยูไปนํากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบรรยูจะถ่ายวิดีโอไปให้เบิ้งเด้ออ่ารถทิพย์พี่น้องเอ้ยผ <c oughs> ูดได้เลยเนาะเคยขี่รถทิพย์นี่อุปรกรณ์นี้มีอ่าป้องนำ้ำได้แล้วก็มีอันนี้เป็นเปย์พี่น้องเปย์ เปหรือว่าอูนี่นะอ่านี่นี่นี่ไปเดี๋ยวหอกคิโลทีปไปํำกันโบกาเนาะโบกาโบกลประมาณสามสี่นาทีกระหอดแล้วไปไปลิ้นถ่ายพี่น้องบัดทุู้ทุคนเด้ออ่านี่เป็นบรรยากาศบานๆพี่น้องเลยอืม แถวของบานเงินบริยูคแหละเด็กเงินบริยูคก็อยู่นี่เนาะผู้ใดไปไปมาๆก็มาแว่บึงเออขี่รถทิพย์เลาะของบานแล้วไปศาลาเนาะไปศาลากองวัดพี่น้องเอยดีเด้บรรยากาศดีดีอยู่นะ เดี๋ยวนะ่ะบึงเปิ่อยู่อัปบปับกลองนนหน่อนึงก่อนเออเออสรีซะเอ้อนี่แา่คาดดีได้อยู่หันจะมีอันน้ำหุง่งเด้อพี่น้องน้ำหุง่งกลองวัดแหนะ ตัวนี้เป็นห้องของบ้านเนาะของบ้านอยู่ข้างๆนี่ก็จะเป็นป่าสาก่เนี่งขึ้นป่าสาบ้านใหญ่เลยนะแล้วก็จะเห็นพี่ตาโขดเนี่ะพี่น้องอันนี้เป็นบ้านใหญ่บ้านใหญ่เมืองสิยบุรีใกล้สิยบุรีเดี๋ยวเี๋ยกัสดีพาพี่น้องขี่รถเลาะของเนาะเบรกเบรกเบรก โอ้ลินล้นไก่กัน,นั่นเมื <laughs> อ่อกี้เนาะทางเข้าเ,เรียวทรายอ่ะนะ้ะเข้าเ,เรียวทรายมันก็จะไปบ้านวัพระปูนเนาะบ้านวัดพระปูนละก็ถ้าเขาไปเบื้องขั้วเบื้องขั้วก็จะไปบ้านนงแสง แต่ที่นี่เราขี่รถนี่ขี่รถลงมากองอวัดนี่นะเพาเด็กน้อยไล่ <laughs> เอ้อันนี้เป็นทายวัดบัรรย,ยดยนี่ไล่คนอยู่สนาบุรีฮูดีเนาะเกี่ยวกับวัดบันยายนเพราะว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะแล้วก็มีผู้คนเข้ามาที่นี่เป็นจำนวนไล่ เย็นดีด yeah. ้วพี like ่น้องเลยแต่ว่าสำหรับบรรยากาศที่วัดนี่มืดนะเนาะมิโอสีเอามาให้เบื้อลายเทื่เอยู่ดอกทิพยเดี๋ยจะบันทึกวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ้งได้ติดตามเบิ้งกันนะมาบ่ตัวนี้เป็นกุฏิเนาะตัวนั้นก็จะเป็นห้องแจ็คสร้างใหม่อ่ากที่เห็นอยู่ใกลไกลคนก็เป็นซิมเป็นซิมหรือว่าอาราม ตะเมนตะกีมันกบกระบกบักใหญ่อยู่นี่กบกระบกใหญ่แต่ว่า่นตัดออกแล้วบริเวณน,นี้ก็เป็นกองวัดจะมีศาลาอยู่ฮันบุญูลจะเป็นั่งลิ้นอยู่ฮันเดหลพี่น้องเด้อมีศาลาช่องล่างเนาะ,ะแล้วก็ห้องน้ำตัวนี้เบิ่งบรรยากาศงามงามดีเออนะเปลี่ยนยังได้พี่น้อง หลังจากที่เดิเลาะของบานเป็นบานใหญ่เลยนะของบานใหญ่เนาะบานเกิดพองฟอกมุนยูเองนี่แหล,ละเลาะออกมาที่นะะี่แล้วกันไปนั่งลิ้นอยู่ลาะว่านเนาะเอามาเอาเปี้มานา <c oughs> เออไปนอนลิ้นอยู่หันและะ้วก็สีตัดคลิปวิดีโอนะพี่น้องเนาะเออจะไปตัดคลิปวิดีโออยู่ที่นั่นไปไปเบิ่งดูอยู่หันมียังเดงามเด้อยู่หันนั้นมีแคมน้ำเด้แคมน้ำห้องกอ บรรยากาศดีดีพ <c ười> ี่น้องเลยถ้าผู้ใดที่มาก็จะลืมเนาะอย่าลืมมามาลิ้นมาลิ้นอยู่กองนี่แหละเอ๊ะแวหอยแล้วแคมน้ำหงส์ปลาหมาติดีดีเดี๋ยวมีสิ่ของหนากจอดรถไปนี่ก่อนอ๋ออะก็มีหนากจอดรถไปนี่ก่อน จะหลัดไบบนี้ก่อนพี่น้องไปเบิ้งออมหอบนิดนึงก่อนเนาะแล้วค่อยมาเอาอานาันน่ะปี่ทางลงจะมียุพี่พี่น้องพี่น้องบันใหญ่เอาเข้ามาช่วยแชร์เด้อไอ้เนามีตัวนาคเด้อหลวงวัดนี่อา่าเดี๋ยวจากน้อยเขาย่างลปไปลุมนี่กสาลานี่จะเอา เอาเปลมามัดแค้นอยู่นี้กระไดตัวเนาะสิเปลยังเน,นาะนั่งลิ้นอยู่นี้กระไดโอดีดีดบรรยากาศนะมาพี่สุดยอดเลยอ่าพี่อันนี้เป็นวัดเออเป็นท่าพ้าป,ปูนเนี่ยตะกี้เป็นเป็นฮาร์ดเนาะเป็นฮาร์ด,ดทุกั่ผน้ใดทีอานาเคยไปเคยมานะเคยมาลงลิ้นแถวนี้ตัวนี้เขาจะเอิ้นเป็นวันวงกระลำ เนาะวางกระล่ำตะกี้นี่อู้เขี้ยวงามนำลึกอีกนี่เนาะนั่นเป็นผูผ้าคีมินเลยแต่ว่ามันมีอาาันะฮะคีเฟื้อบังนะพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องบรรยายของเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้ละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อหรือว่าพี่น้องทางอื่นเนี่ยสิมีคอมคิดเห็นเป็นยังได้ก่าคอมเมนต์ไว้เนาะบุญโยภาทุกคนมาลิ้นมาเบิง้งเดี๋ยวเราจีนยางลงไปลุ่ม ยางมันเป็นลุมตอนน้ำท่วมนะพี่น้องเด้อน้นำท่วมดูพี่ได้อนำท่วมขึ้นทอดพี่นะท่วมนี่้น้อยนึงเลยแหละสูงขึ้นประมาณเพียงกลางแข้งเนาะถ้ายืนอยู่พื้นนะนะห่อซาลาหนี่นะเห็นบ้บรรยากาศดีไลท์ไอจัวลิน้นมำบุ้ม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 อยู่นเี่ ข้าปูนขึ้นไปกับเป็นนาไฮเนาะและบันทินนาไฮเังนสินะเอ๊บรรยากาศอมหอบทานต้องเสียงตะกี้นเนาะว่าเลองกันนะถ้าน้ำเป็นน้ำห้่งนี้จะมีคนเขาจะอ่าคนตะกี้เขาจะจะมาอาบเน้ะพี่น้องเนาะลงอาบทาแต่ละขอ้อมีจะ เปลนไปบิดเลยแหละเนาะคนย่างลงมาย่างลงมาอัพน้ำซักเครื่องแล้วก็กลับไปแต่ละเลี้ยงเขาเจะามาอัพน้ำดีเลยเนาะห้ากินห้ายู่ยู่อาแข็มน้ำหุ่งนี้มันซะมือนี้บรรยากาศเนาะอือูงามสุดเลยเจะาที่แต่อาณาผูภาพบาอก่่ย บุค่อยนั่นประไดบุค่อยเปิดประไดเนาะนี่แหละฮอก่ะสีค่อยมานั่งลิ้นอยู่นี่มันยูก่กะสีนั่งตัดคลิปตัดแย่งอยู่นี่เด้ไอ้าบางทีอายักเถิงยักย่างกะสีอเ,เอาเปรีเอาเปรีอยู่กับตาลวดมามัดเนาะแตามาลิ้นอยู่ดอกพี่น้องอยู่ไกลๆบ้านมาย่างหน่อยมาเรล่นซื้อ,อบรงนา้งนาพย่างไปห้ากินเนึ่ง anh này để nọ áo cá chim mì xăm nè để đưa à tụi này biển xa lạ khèm hung nhìn vợ xa lạ khèm nấm nọ biển xa lạ khèm nấm nhà cá đi đi họ nhăm tiền ship e mà nó phân อ่ะบุญออกพันท่ามาเพิ่นมาลองเหื่ออยู่นี่แหละ <c oughs> อยู่วัดบรรยายนายจะเอาเหือห่อเนาะเหื่ออยู่เมื่อกี้นี้เด้เยืจะซ่วงกันนะอยู่หันเนี่ยเพิ่นก็เอาลงทางลุ่มพุน่นอ่าทางทางอัะนนาคลองทางลุ่มพุ่นแล้วก็เอามาซ่วงลองอยู่นี้ก่อนเนาะเอามาบูชาอย่างอยู่นี้แล้วค่อยอัะนนะาเอาขึ้นไปซ่วงแต่ว่าขี้ลองลงไปลุ่มพุ่นใดได้ดพี่น้องเหือห่อนะเนาะเอาขอบใจได้พี่น้องเด้อ สไลา์ก็จิมีคนให้บ้านเฮาเนาะเนาะเขามาเบิ้งหอดทีนะแต่คนเป็นานอื่นเขาอาจจะบุกเข้ามาเบิ้งจนสุดดังน um> ั้นถ้าบเมื oh. ่อใดที่เข้าเขามาเบิ้งจนสุดเนาะคอมเมนต์บลอกมับอว่าค่อยเบิ้งสุดแล้วว่าสิเด้ออเนาะเขาเข้ามาแล้วกับบล็อกเขาบอกว่าค่อยเบิ้งสุดแล้วคอมเมนต์ไว้โอเคเนาะเดี๋ยวมันจะอ่าข้อหนึ่งจบคลิปไปก่อนด้วยพี่น้องเด้ออ้าวโชคดีทุกผู้ทุกคนอ่าข้อทุกคนมีความสุขในการติดตามบล็อกช anel